เอาละครับช่วงนี้ลุงชัยอยากจะพาไปพบกับช่วงดีๆที่หลายคนติดตามเป็นประจำแล้วรู้ว่าพลาดช่วงนี้ไม่ได้นี่คือช่วงสามนาทีมีสาระกับท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูญผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในแวดวงการเกษตรเมตตาพวกเรานำเอาสาระต่างๆมาบอกกล่าวเราอย่างนี้ทุกวัน ไปติดตามช่วงสามนาทีมีสาระกันครับ นี่แหละครับกับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรที่เรานำพาเกษตรกรมาพบกับเรื่องราวดีๆอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันครับในช่วงนี้สามนาทีมีสาระกับท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูญต้องบอกว่ามีคำถามมาจากพี่น้องเกษตรกรมากมายเหลือเกินแต่วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการปลูกมัน หัวโตหัวใหญ่แต่น้ำหนักหายไปไหนนี่คือสาระที่เราจะพาท่านไปคุยกับท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูญอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงชัยครับ
วันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของคำว่าพลังงานบนดิน
ครับ
โอ้นี่สุดยอดมากแต่หลายคนปลูกมันแล้วปรากฏว่าได้แต่หัวมันนะครับท่านครับแต่น้ำหนักไม่รู้หายไปไหน <laughs> ตรงนี้มันเป็นยังไงครับท่านครับ
คืออันนี้ต้องบอกว่าเกษตรกรเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องดิน
อืม
นะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าเราเข้าใจความต้องการของมันแล้วเนี่ย
อืม
มันต้องการอะไรบ้าง
ครับ
เราก็เราก็จะได้ผลผลิตอย่างที่เราต้องการ
อืม
วันนี้ปัญหาในเรื่องของมันหัวกลวงเนี่ยเนื่องจากการขาดโพแทสเซียม
นี่เลยครับ
ในดิน นะครับ มันก็เลยทำให้แป้งเนี่ยน้อย
หายไปอืม
มันหายไป
ครับ
กับอีกประการหนึ่งในเรื่องของเอ่อการ ขาดฟอสฟอรัสกับแมกนีเซียม
อืม อือฮึ
ในช่วงอายุ แปดถึงเก้า เดือนเนี่ยก็จะทำให้
ครับ
ใบของมันเนี่ยร่วง
อืม นี่เลย
มันก็จะไม่มีอะไรที่ไปปรุงอาหารทำให้
อ่า
มันเนี่ยได้ประโยชน์จากการปรุงอาหารของใบ
ครับ
ที่สำคัญที่สุดบัดเนี้ย ธาตุอาหารรองที่เราเห็นไม่ว่าเรื่องของ
พวก
ลีโอนาไดต์ก็ดี
อืม
นะครับ โดโลไมต์ก็ดีนะครับ
โดไม้ก็ดีอ่า
พวกเนี้ย มันมีอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์หลายๆที่มีคุณภาพหลายๆตัว
ครับ
นะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของดินเนี่ยเกษตรกรจะต้อง ดูเรื่องดินให้ดี
อ่า
ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองเขามีความต้องการเท่าไหร่
ครับ
นะ เพราะฉะนั้น ทั้งปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีเนี่ย
อือฮึ
มีประโยชน์กับ ดินและก็คุณภาพของผลผลิต เพราะเขาจะต้องใส่ใจเรื่องดิน
อืม นี่แหละ
จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เท่าไหร่
ครับ
จะใส่ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าใน ความเห็นผมเนี่ย
ครับ
ทุกครั้งในเรื่องของการทำการเกษตรปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีจะต้องใช้ร่วมกันถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด
นี่เลย โอ้โห
ของผลผลิต
นี่ เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่เจอเจอกับท่านไพโรจน์ต้องบอกเลยว่า ท่านต้องไม่กระพริบตาและไม่เดินจากไปไหนจากหน้าจอที่ดูรายการเซียนเกษตร เพราะช่วง สาม นาทีนี้มีประโยชน์ แต่ทุกช่วงเราติดตามยิ่งท่านเห็นแปลงตัวอย่างแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมาสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านไพโรจน์นำเอาเรื่องราวดีๆมาบอกกับเราในช่วง สาม นาทีนี้ นี่คือสาระจริงๆ ต้องติดตามให้ได้ วันนี้ต้องขอบพระคุณที่ท่านเสียสละเวลามาบอกกล่าวเรื่องราวดีๆกับเราในช่วง สาม นาทีมีสาระกับท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูญครับ กราบขอบคุณท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ